เห็นกูเป็น Ai มึงคิดจะแกล้งกูแบบนี้ไม่ได้นะไอ้เวร มึงแกล้งกูอีกแล้ว อย่าสั่งให้กูกระโดดลงไปนะ กูไม่โดด ไอ้ชิบหาย จะแกล้งกูไปถึงไหน พากูมาเอเวอเรสต์ แน่จริง มึงสั่งหิมะถล่มสิ ไอ้สัตว์ ทำไมมึงชอบแกล้งกู เอากูลงไป กูอยากกลับบ้าน กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้น มึงแกล้งกูอีกแล้ว กูว่ายน้ำไม่เป็น อย่าสั่งให้กูตกน้ำนะ ไอ้ชิบหาย
มึงแกล้งกูอีกแล้ว โอ้ย เวียนหัว ถึงกูเป็น Ai แต่กูก็มีหัวใจนะ
ไอ้เหี้ย กูลงทุนยอมโดนแกล้งขนาดนี้ พวกมึงช่วยกดดูของในตะกร้าด้วย กดดูสิ ไอ้สัตว์
อย่าเพิ่งไป พวกมึงช่วยซื้อเสื้อกล้ามในตะกร้าด้วย ก่อนที่มันจะส่งกูให้สิงโตแดก ไอ้เหี้ย
กูกำลังศึกษาวิชา Ai เพื่อจะแก้แค้นมัน หนังสือเล่มนี้จะช่วยกูได้ กูว่าพวกมึงก็ทำได้ ลองดู